สวัสดีค่ะ หาสามีฝรั่งที่รวยและสายเปย์นะคะ ไม่รู้จะเจอไหมนะ ใครที่เจอดีใจด้วยนะคะ ใครที่หวังว่าจะได้นะคะ คุณต้องพิจารณาตัวเองก่อนว่า คุณเป็นคนยังไง มีความรู้ความสามารถยังไงนะคะ มีรสนิยมยังไงนะคะ แล้วผู้ชายที่มีฐานะดี มีเงินมากๆนะคะ มีธุรกิจด้วย หรืออื่นใดที่เป็นคนฐานะมั่งคั่งนะคะ เขาจะหันมองหรือเปล่า ถ้าเราไม่นึกถึงว่าฉันต้องหาผู้ชายที่รวยเท่านั้น ผู้ชายที่สายเปย์เท่านั้นนะคะ เราหาผู้ชายที่ดีแบบที่เราพอใจ และมีการเงินไม่แย่ มีการเงินที่ดีดีกว่า มีการเงินที่มั่นคงอ่ะใช้คำนี้ก็ได้ การที่เราจะรู้ว่าการเงินของผู้ชายไม่แย่มั่นคงหรือเปล่า ก็บอกไม่ได้นะ ว่าต้องทำยังไง สิ่งที่แนะนำคุณต้องศึกษาเรียนรู้เขา ถามคำถามเขารู้จักหัดสังเกต ตอนที่เขาไปหาที่ไทยนะคะ คุณก็สังเกตดูว่าการจับจ่ายเขาเป็นยังไง การใช้เงินเป็นยังไง ใช้ง่ายฟุ่มเฟือย ขี้เหนียวตระหนี่ ในความขี้เหนียวตระหนี่และฟุ่มเฟือย ความคิดของแต่ละคนที่มองผู้ชายก็แตกต่างกันไปอีกนะคะ หากคุณเป็นคนที่ไม่มีฐานะดีมาก่อน แล้วคุณก็เห็นผู้ชายที่จับจ่ายใช้คล่อง คุณก็คิดไปว่าเขาน่าจะมีตังค์แหละ ปรากฏว่าคบกันไปนานๆ ไปอยู่ด้วยกันแต่งงานแล้ว อ้าวทำไมเขาไม่ได้มีเงินเยอะเหมือนที่ฉันเห็นล่ะ นี่ก็เกิดขึ้นหลายครั้งนะคะ ไปดูมาฟังมานะคะ ผู้ชายไปเที่ยวเนี่ยที่ไทยเนี่ยหลายคนเขาต้องเก็บเงินกันก่อนนะคุณ เก็บเงินหลายปีเพื่อที่จะไปเที่ยวนะคะ แล้วไปเที่ยวแล้วก็ไปเจอเรา แล้วก็ใช้จ่ายสบายเลย พอกลับประเทศต้องทำงานเพื่อสะสมเงินใหม่ หรือทำงานใช้หนี้บัตรเครดิตก็ว่าไปนะคะ ถ้าเราไม่พิจารณาตรงนี้ให้ดีก่อนนะคะ เราคิดแต่ว่า เอ๊ะ เขาจ่ายง่ายจ่ายคล่อง เขาต้องมีฐานะดีแน่เลยแบบนี้ เราก็พลาดได้นะคะ แล้วผู้ชายคนไหนล่ะ เขาจะเลือกฉัน เราไม่คิดแบบนี้ค่ะ เราคิดว่าเราอ่ะจะเลือกผู้ชายคนไหนค่ะ วิธีของโอ๊ตอ่ะ ถูกใจไม่ถูกใจใครก็เกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย ใครที่ถูกใจก็ฟังก็ดูวิดีโออยู่เรื่อยๆ ใครที่ไม่ถูกใจก็มาดูมาฟัง บางทีก็ฟังไม่จบ แล้วก็หายไป บางทีก็คอมเมนต์ไม่ดีไว้ด้วย หรือ ไม่คอมเมนต์เลย ฟัง 2-3 นาทีพอแล้ว ไม่เห็นพูดเหมือนอย่างที่อยากรู้เลย <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็มีสติ มีไหวพริบเท่าที่คุณมีได้นั่นแหละ ฝึกภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ให้พูดรู้เรื่องนะคะ เมื่อเราอยากมีสามีที่ไม่ใช่เป็นคนไทย เขาไม่ได้พูดภาษาไทยเนี่ย เราก็ต้องฝึกพูดภาษาอังกฤษเป็นอย่างน้อยไง เป็นภาษาที่สื่อสารกัน แล้วหลังจากนั้นก็ต้องไปฝึกพูดภาษาเขา ถ้าเขาไม่ได้พูดภาษาอังกฤษอีกนะคะ เท่านี้รู้เรื่อง <laughs> บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ